สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Smile Maker นะคะ วันนี้อ๊ะอายมาทำฟันนะคะ เสียงก็จะอู้อี้หน่อยๆนะคะ วันนี้ <laughs> นี่เลยค่ะร้าน Smile Maker นะคะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ข้างในเนี่ยสวยมากเลยนะคะ เราจะมาจัดฟันกันค่ะ นี่ข้างในนะคะ มันเหมือนเป็นบ้านหลังนึงเลยค่ะ คือแบบอยู่ได้สะดวกสบายมากๆเลย นี่หน้าเคาน์เตอร์มีโซฟาด้วย นี่เลย คือแบบเข้ามาเป็นบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มีทีวีนี่มีรูปพี่นนท์ด้วย <laughs> นี่นะคะ Smile Maker Thailand งอ นี่เลย สวยมาก นี่เข้ามาตรวจฟันกันแล้ว นี่คือข้างในห้องนะคะเอ้ยคุณหมอมา คุณหมอนะคะ <laughs> ชูสองนิ้วด้วยเมื่อกี้ โอเค นี่นะคะ เริ่มทำการตรวจแล้วนะคะ นี่สแกนฟันนะคะ เป็นการสแกนฟันว่าแบบเราต้องใช้เท่าไหร่ แล้วก็จะส่งไปที่อเมริกานะคะ และอเมริกาก็จะส่งเป็นแบบเป็นฟันใสๆให้เรามาใส่อะค่ะ คือจำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร <laughs> นี่นะคะ นี่กำลังตรวจอยู่เลย นี่ คือแบบทันสมัยมากๆเลยนะคะที่นี่ งอดูดีมากอะมีเพลงคลอคลออะไรอย่างงี้ นี่ นี่นะคะ ดูฟันของเรากันใกล้ๆนะคะ งอ เป็นไงล่ะ ฟันแลดูเหยินน่ะ ก็ตรวจไปเรื่อยๆนะคะ เสียงก็จะอู้อี้นิดนึง
ขออีกทีนะคะอีกทีนะคะแล้วกลับไปค่ะ ยืนหาคุณหมอนิดนึงนะคะ โอเค โอเค ได้นะคะ
แล้วฝั่งนี้
โทษนะคะแป๊บนึงค่ะขึ้นจอเลยค่ะ โอเคโอเคฝั่งนี้นะคะโอเค
โอเคไหม
โอเคจบแล้ว
ได้
บ๊ายบายนะเดี๋ยวหน้าตรงนะคะ ฟังนะคะฟังนะ แต่ตาข้างหลังนะคะ
เอาเลย
โอเค
นี่ค่ะ นี่คือฟันของอ๊ะอายด้านซ้ายและคือฟันที่จะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านขวานะคะ มันช่างต่างกันมากๆ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย